สวดมนต์ให้ขลังด้วยกำลังห้าประการนี้ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ การสวดมนต์เพื่อป้องกันภัยนั้น จะเกิดอานุภาพมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นในบทสวดและความตั้งใจของผู้สวดเป็นสำคัญ เพราะพุทธมนต์แต่ละบทล้วนมีพลังอานุภาพและความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวแล้ว เพียงแต่ว่าใครจะสามารถนำออกมาใช้ให้เกิดผลได้มาก หรือน้อยกว่ากันเท่านั้น หัวใจของการปลุกพุทธมนต์ให้เกิดพุทธานุภาพนั้น มีอยู่ห้าประการ เรียกว่าพละห้า คือ หนึ่ง ต้องมีศรัทธา คือมีความเชื่อมั่นในอานุภาพของพระรัตนตรัย เชื่อมั่นในอานุภาพของบทสวด เชื่อมั่นในอานุภาพแห่งความดี เชื่อมั่นว่าการสวดมนต์เป็นการทำความดี และเชื่อมั่นว่า เมื่อตนทำความดีด้วยการสวดมนต์แล้ว ความดีจะคุ้มครองตนให้ปลอดภัย ทำให้ชีวิตมีความสุข และคิดให้เป็นสุขได้ สอง ต้องมีวิริยะ คือมีความเพียร ตั้งใจทำไม่ทำด้วยความเกลียดคร้าน สาม ต้องมีสติ คือในขณะสวดต้องมีสติรักษาใจให้จดจ่ออยู่กับบทสวด ไม่ปล่อยใจลอยไปคิดเรื่องอื่น คนที่สวดแต่ปากแต่ใจลอยไปที่อื่น การสวดมนต์ก็เปล่าประโยชน์ สี่ ต้องมีสมาธิ คือขณะสวดพึงรักษาจิตให้ตั้งมั่นแน่วแน่ อยู่กับการสวดเท่านั้น ถ้าผู้สวดสามารถรักษาสติให้อยู่กับบทสวดได้นานเท่าไหร่ สมาธิก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น จิตที่มีสมาธิมาก ย่อมมีพลังในการปลุกเสกพระพุทธมนต์ให้เกิดอานุภาพได้มาก ห้า ต้องมีปัญญา หมายถึงต้องสวดด้วยความเข้าใจ คือในขณะสวดมนต์ก็ให้พิจารณา ทำความเข้าใจในเนื้อหาของบทสวดไปด้วย เพราะเมื่อเรามีความรู้ความเข้าใจ ที่ประกอบด้วยเหตุผลแล้ว ก็จะเป็นแรงหนุนให้มีศรัทธามากขึ้น เมื่อศรัทธามากขึ้น ก็ทำให้มีวิริยะมากขึ้น มีวิริยะมากขึ้น สติก็มากขึ้น เมื่อสติมากขึ้นก็เกื้อหนุนให้สมาธิแก่กล้าขึ้น เมื่อสมาธิแก่กล้าขึ้น ปัญญาก็เฉียบแหลมยิ่งขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้น ความศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในพระพุทธมนต์ก็จะซึมซาบเข้าสู่จิตใจ ก่อให้เกิดพลานุภาพ คุ้มครองตนเองได้อย่างปลอดภัยและมั่นคง อานิสงส์การสวดมนต์สิบห้าประการ ผู้ที่สวดมนต์ด้วยความตั้งใจจริงแล้ว ย่อมได้รับอานิสงส์ คือผลความดีมากมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทำให้สุขภาพดี การสวดมนต์ออกเสียงช่วยให้ปอดได้ทำงาน เมื่อปอดทำงานเลือดลมก็เดินสะดวก เมื่อเลือดลมเดินสะดวกร่างกายก็สดชื่น กระปรี้กระเปร่า กระฉับกระเฉง สอง คลายความเครียด ขณะสวดมนต์จิตจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ สมองไม่ได้คิดในเรื่องที่ทำให้เครียด จึงทำให้อารมณ์ผ่อนคลาย สาม เพิ่มพูนศรัทธาในพระรัตนตรัย บทสวดแต่ละบทเป็นการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย เมื่อสวดบ่อยๆ จิตก็จะยิ่งแนบแน่นอยู่กับพระรัตนตรัย สี่ ขันติบารมี ย่อมเพิ่มพูน ขณะสวดต้องใช้ความอดทนเพื่อเอาชนะอาการปวดเมื่อย ที่เกิดขึ้นกับร่างกาย ตลอดถึงอารมณ์ฝ่ายต่ำทั้งหลาย มีความเกลียดค้านเป็นต้น ยิ่งสวดบ่อยความอดทนก็จะมีมากยิ่งขึ้น ห้า จิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ ขณะสวดจิตจดจ่ออยู่กับบทสวด ไม่วอกแวกฟุ้งซ่านไปที่อื่น จึงทำให้จิตสงบและเกิดสมาธิมั่นคง หก บุญบารมีเพิ่มพูน ในขณะสวดมนต์จิตใจย่อมปราศจากกิเลส มีความโลภความโกรธความหลงเป็นต้น จึงได้ชื่อว่าเกิดบุญบารมี บุญบารมีนี้เมื่อสั่งสมมากเข้า ก็จะเป็นทุนสนับสนุนให้บรรลุผลตามที่เราต้องการ เจ็ด จิตใจอ่อนโยนมีเมตตา การแผ่เมตตาหลังจากสวดมนต์ เป็นการส่งความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ลดละความเห็นแก่ตัว เป็นอุบายกำจัดความโกรธในใจ ให้เบาบางและลดน้อยลง ทำให้จิตใจปราศจากความโกรธ และพบแต่ความสุข แปด เกิดความสิริมงคล การสวดมนต์เป็นการทำความดีไปพร้อมกันทั้งกายวาจาและใจ การทำดีพูดดีคิดดี ย่อมเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง เก้า เทวดารักษา ผู้ที่ประกอบกรรมดีทางกายวาจาและใจ ย่อมเป็นที่รักของเหล่าเทวดา และการที่เราได้แผ่เมตตาให้แก่เทวดานั้น ก็ยิ่งจะเป็นที่รักของเทวดามากขึ้น สิบ ปัญญาเกิด การสวดมนต์พร้อมคำแปลทำให้ได้รู้และเข้าใจถึงความหมายของบทสวดนั้น สิบเอ็ด ผิวพรรณผ่องใส และมีเสน่ห์ การสวดมนต์ทำให้จิตใจของผู้สวดสดชื่นเบิกบาน จิตที่สดชื่นเบิกบาน ย่อมส่งผลให้ผิวพรรณดี หน้าตายิ้มแย้ม แจ่มใส ทำให้ผู้ที่พบเห็นเกิดความรู้สึกเป็นมิตร รักใคร่เอ็นดู สิบสอง ศัตรูกลายเป็นมิตร ผู้เป็นมิตรยิ่งรักใคร่ สิบสาม ทำให้แคล้วคลาดและปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง สิบสี่ ทำให้ดวงดี แก้ไขเคราะห์ร้าย ปัดเป่าเสนียดจันไร เพราะดวงชะตาของคนเราขึ้นอยู่กับการกระทำ การทำดีดวงชะตาย่อมดี ใครทำชั่วดวงชะตาก็ตก การสวดมนต์เป็นการทำดีที่สามารถเปลี่ยนดวงชะตาให้ดีขึ้นได้ สิบห้า ครอบครัวและสังคมสงบสุข ที่พ่อบ้านแม่บ้านสวดมนต์อยู่เป็นประจำ และสอนให้บุตรหลานได้สวดมนต์ จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง และการที่จะไปสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นก็ไม่มี มีแต่จะทำให้คนรอบข้าง และสังคมอยู่เป็นสุข สงบร่มเย็น และยังเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นอีกด้วย
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกด แชนแนล นะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรม คุณพระรัตนตรัยจงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนาสำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ